สวัสดีครับ กรีน สมาร์ท เทค นะครับ วันนี้จะมาสอนการต่อเอ่อการการต่อสาย submerse โซลาร์เซลล์นะครับ นะครับเราเอ่อนี้เป็นเป็นตัว submerse นะครับ ตัวที่มา สาธิตตัวนี้นะครับ เป็นของ Handuro นะครับ สายตัวนี้จะเป็นสีฟ้านะครับ ซึ่งทางโรงงานมามันก็จะมี mark สามเส้นนะครับ ยู วี ดับเบิลยู ส่วนสายสีเขียวเหลืองตรงนี้จะเป็นสาย ground นะครับ ทีนี้วิธีการต่อนะครับ เราใช้สาย วี ซี ที นะครับ ตัวนี้เป็นสาย วี ซี ที สามคูณสองจุดห้า นะครับ หรือจะ หนึ่งจุดห้า ก็ได้นะครับ หรือจะเอ่อ สามคูณสี่ก็ได้ครับ แต่ว่าส่วนมากที่ที่ใช้กันก็จะเป็นสามคูณสองจุดห้า นะครับ ก็จะมีสามเส้นนะครับ วิธีต่อต่อยังไงนะครับ อ่า วิธีต่อนะครับ ก็คือให้เข้าตามสี นะครับ ที่ที่ทางร้านต่อส่วนมากจะเป็นน้ำตาลก็คือเข้าน้ำตาลนะครับ ถ้าดำก็เข้าดำส่วนขาวตัวนี้ก็จะเข้าน้ำเงินนะครับ หรือลูกค้าจะต่อสีอื่นก็ได้นะครับ แต่ว่าปลายสายฝั่งนี้นะครับ ปลายสายฝั่งนี้นะครับ เวลาเรา mark เข้ากล่อง control นะครับ ต้องต้อง mark ให้มันตรงกับตัวที่เราต่อตรงนี้นะครับ ต้อง mark ให้ตรงกันนะครับ สมมุติตัวนี้ ลูกค้าตัว U นะครับ ตัว U เป็นสีน้ำตาล แต่ลูกค้าเอาสีน้ำตาลตัวนี้ไปต่อนะครับ เออเอาสีขาวตัวนี้ไปต่อ ปลายสายตัวนี้ มันก็ต้องเป็น U นะครับ ขาวตัวนี้ก็ต้องเป็น U นะครับ ถ้าฝั่งนี้ เอาสีดำไปต่อน้ำเงิน นะครับ ซึ่งสีน้ำเงินตัวนี้ เป็นอ่า เป็น V นะครับ ปลายสายตรงนี้ที่จะไปต่อกล่อง control ลูกค้าก็ต้อง mark เป็น V เหมือนกันนะครับ ทีนี้วิธีต่อต่อยังไงนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้มีหัวแร้งบัดกรีนะครับ มีตะกั่วนะครับ แล้วก็มีเทปพันละลาย นะครับ แล้วก็มีเทปพันสายไฟ นะครับ วิธีพันก็คือหนึ่งเราต้องบัดกรีสายไฟก่อนนะครับ ให้ครบทั้งสามเส้น แล้วก็พันเทปพันละลายเข้าไปรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ตามด้วยเทปพันสายไฟ รอบที่สองนะครับทำอย่างนี้จนครบสามเส้น ทีนี้เราก็พันเทปพันละลาย ทับเส้นตรงนี้นะครับ ทั้งหมดเนี่ยรอบหนึ่ง แล้วก็พันเทปพันสายไฟอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็จะประมาณนั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวสาธิตให้ดูนะครับ อันนี้เราจะต่อสายสีน้ำตาลก่อนนะครับ ถ้าบางท่านเอาไปไม่มีไม่มีหัวแร้งบัดกรีแบบนี้นะครับ แล้วก็ปอกสายแล้วก็พันเลยก็ได้นะครับ แต่ต้องพันให้แน่นๆนะครับ พันดีๆหน่อยนะครับ กันมันหลุดนะครับ เพราะว่าลูกค้าบางท่านซื้อไปไม่มีหัวแร้งบัดกรีนะครับ ก็ก็พันเหมือนเราต่อสายไฟปกตินี่แหละครับ แต่เราต้องต้องพันให้ดีๆหน่อยนะครับ พันแน่นๆนะครับ โอเคนะครับ นะครับแล้วก็สาย เชื่อมต่อกันนะครับทีนี้เราก็เอาบัดกรีด้วยตะกั่วนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าทำแบบนี้มันจะแน่นนะครับ พอบางบางบางทีถ้าถ้าเราไปพันสายเลยโดยที่ไม่บัดกรีเนี่ยมันจะเกิดปัญหาคือถ้านะบางทีมันกระชากมันอะไรเงี้ยครับมันหลุดได้นะครับโอกาสที่มันจะหลุดได้นะครับ ทีนี้ถ้ามันอยู่ในบ่อบาดาลแล้วมันหลุดอย่างนั้นมันเวลาเอาขึ้นมันลำบากนะครับ เราก็จะบัดกรีแบบนี้นะครับทุกสามเส้นเลยนะครับทั้ง U V W สามเส้นเลยนะครับก็จะบัดกรีเหมือนกันหลังจากนั้นเราก็จะพันสายไฟนะครับด้วยด้วยด้วยเทปละลายนะครับแล้วก็ตามด้วยเทปพันพันสายไฟสีดำอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็จะบัดกรีประมาณนี้นะครับ ทั้งสามเส้นนะครับ หลังจากที่เราบัดกรีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งสามเส้นนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับจะเป็นการพันเทปพันละลายนะครับเราก็จะพันจากตรงนี้นะครับ ไล่ไปถึงฝั่งนี้นะครับเพื่อให้มันปิดตรงนี้นะครับทั้งสามเส้นเลยนะครับ อันนี้ก็คือเราพันเสร็จแล้วนะครับอันนี้เป็นเทปพันละลายนะครับต่อไปนะครับจะเป็นเทปพันสายไฟนะครับ พันเพื่ออะไรกันพันเพื่อกันตัวนี้มันจะไปละลายติดตัวอื่นนะครับเพราะถ้าถ้าถ้าไม่พันตัวนี้เดี๋ยวไอ้ตัวทองแดงตัวนี้จะไปชนกันแน่นอนนะครับ การต่อสาย บางคนก็จะตัดเยื้องนะครับเยื้องแต่ละสายจะให้ไอ้ตรงตำแหน่งพันเนี่ยจะไม่ตรงกันนะครับแล้วแต่นะครับแล้วใครแล้วแต่ใครจะสะดวกยังไงนะครับ วิธีการไม่ผิดนะครับ ขอแค่มันแน่น น้ำไม่เข้ามันไม่โดนกันแค่นั้นก็พอแล้วนะครับ อันนี้เป็นเทปพันสายไฟนะครับเราก็จะพันประมาณสองรอบนะครับ พันกลับไปกลับมานะครับ ดึงแน่นๆนะครับ ก็จะทำประมาณอย่างนี้นะครับจนครบสามเส้นนะครับแล้วที่เหลือเราก็จะมาพันสายเส้นเส้นใหญ่มันอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับหลังจากที่เราพันเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะได้สายประมาณนี้นะครับสามเส้นที่เราพันต่อสายให้เรียบร้อยนะครับทีนี้เราก็จะมาพันอีกรอบหนึ่งนะครับพันข้างนอกนะครับ ก็เบื้องต้นนะครับก็ วิธีการก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการต่อ สาย ซับเมิสโซลาเซลล์นะครับหรือว่าไม่ว่าจะเป็น submerse หรือหอยโข่งโซลาเซลล์นะครับที่มันมีสามเส้น ยู วี ดับเบิลยู สามเส้นแบบนี้นะครับอันนี้คือเป็นทางร้านจะแนะนำต่อสายนะครับเป็นวิธีการต่อสายเพราะว่ามีลูกค้าหลายๆท่าน อยากทำเป็นอยากให้ทำเป็นคลิปให้ดูนะครับเพราะบางคนอยากซื้อไปต่อเองอยากไปทำเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับให้ให้ทุกท่านพอได้เห็นภาพนะครับคลิปนี้ขอจบรีวิวเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ